ในเกม Axie Infinity เนี่ยมี buff ทั้งหมด สาม ชนิด แล้วก็ Debuff ทั้งหมด สิบสาม ชนิด รวมกันเป็น สิบหก ชนิดนะครับ ซึ่ง buff เนี่ยในปัจจุบันตอนนี้มีแค่ สาม อย่างนะครับ ก็คือ Attack Up Morale Up แล้วก็ Speed Up ทั้ง สาม อย่างเนี้สามารถ stack กันได้นะ เช่น Attack Up Attack Up เนี่ยสามารถ stack กันได้มากสุด ห้า อัน ก็คือทำให้การโจมตีของเราแรงขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ห้า ครั้งก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เรามาดูกันว่าการ์ด Attack Up เนี่ยมีการ์ดอะไรบ้าง อย่างที่เห็นนะครับก็คือการ์ด Attack Up เนี่ยจะมีอยู่ที่ปลาเป็นหลักเนาะ เนี่ยมีมีทั้งหมด สาม ใบเลยก็คือ apply attack บวก to this axie ก็คือเอ่อก็คือ clam shell อย่างแรกคือ clam shell ถ้า clam shell เนี่ยจะได้ attack บวกก็ต่อเมื่อตี beast bug หรือ mech fish hook จะได้ attack บวกก็ต่อเมื่อตี plant reptile หรือว่า dust shipwreck หรือว่า sponge เนี่ยจะได้ attack บวกก็ต่อเมื่อเกาะของ axie ตัวนี้แตก แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นของนกเนาะก็คือ Cuckoo Cuckoo เนี่ยก็จะบวก attack กับ axie ตัวนี้ เพราะ Cuckoo เนี่ยเป็น cost ศูนย์นะครับ แล้วก็มีเกาะ สี่สิบ ทำให้การ์ดใบนี้เอ่อเพิ่มแค่ attack บวกเฉยๆ ซึ่งก็เป็นการ์ดที่ดีนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอบ่อยเนี่ยก็คือ fish hook นะครับ ก็คือ part ของมันเนี่ยชื่อ risky fish ซึ่งก็เป็น part ที่ดีสำหรับปลานะ เพราะว่าเอ้ยอย่างปลาเนี่ยแพ้ plant กับ reptile ถูกไหม แสดงว่าการที่ปลาของเรามี attack บวกเนี่ยทำให้เราสามารถตี plant กับ reptile ได้แรงขึ้น แสดงว่าเราจะสามารถฆ่ามันได้เร็วขึ้น Risky Fish หรือว่า Fish Hook เนี่ยเลยเป็นการ์ดใบที่สำคัญสำหรับอ่าคลาส Aqua นะครับ ส่วนใบอื่นๆผมเจอไม่ค่อยบ่อยนะ Clam Shell ก็เจอบ้าง Clam Shell เนี่ยส่วนใหญ่ข้อดีของมันก็คือตี หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็เกาะ สี่สิบ ซึ่งเกาะ สี่สิบ เนี่ยจะมากกว่าปกติ เกาะเฉลี่ยเฉลี่ยปกติเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ส่วน Shipwreck หรือว่า Sponge เนี่ยส่วนตัวผมก็เคยใช้อยู่ แล้วก็มันมันมันเอาไว้บวก Attack บวกเนี่ย แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เอาไว้ใช้ Attack บวกเท่าไหร่ Attack บวกสำหรับผมเนี่ยเอ่อสำหรับเอ่อ Sponge หรือว่า Shipwreck เนี่ยมันเหมือนโบนัสมากกว่า ส่วนใหญ่ก็คือผมเลือกการ์ดใบนี้มาใช้เพราะว่ามันมี damage นิดหน่อย แล้วก็มีเกราะที่เยอะก็คือ เก้าสิบ ประมาณนี้สำหรับ Attack บวกนะครับ ต่อมาก็คือ Morale บวกก็คือเพิ่ม Morale ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ stack ได้เหมือน Attack Up นะครับ การ์ด Morale Up เนี่ยผมจะไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ สอง ใบเองแล้ว สอง ใบเนี่ยเป็น Beast อย่างที่ผมบอกนะว่าผมเล่น Plant กับ Aqua ผมไม่มี Beast ในในทีมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อการ์ด Morale Up เนี่ยมันมีผลดียังไง ถ้าสมมุติว่าใครเคยเล่นเอ่อการ์ด Beast สองใบเนี้ยแล้วช่วยผมช่วยบอกผมทีว่า Morale เอ่อของ Morale Up เนี่ยมีผลมากแค่ไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ ก็คือหางชิบะจะเพิ่ม Morale ให้กับทีมเป็นเวลา สอง ตา ถ้า Axie ตัวที่ใช้การ์ดใบนี้อยู่ใน Last Stand อีกอันหนึ่งก็คือ Confidence หรือว่า Self Rally นะครับ ก็คือเป็น cost ศูนย์ที่มีเกราะ สามสิบ บวก Morale บวกสอง Morale ให้กับเอ่อ Axie ตัวนี้เป็นเวลา สอง ตา ก็คือหลักๆเลยก็คือถ้าเรารู้ว่าเราจะโจมตีมีโอกาสติด critical ขึ้นหรือว่าเราใกล้ตาย และเราต้องการให้ตัวเราติด Last Stand เนี่ย ควรจะบวก Morale บวก การ์ดสองใบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตัวเลือกที่ดีนะ อย่างเช่น อันนี้ความคิดของผมเนี่ยก็คือเอ่อการ์ด Confidence เนี่ยด้านขวาเนี่ยที่เป็น cost ศูนย์เนี่ยน่าสนใจ ที่มันน่าสนใจเนี่ยเพราะมันเป็น cost ศูนย์นั่นแหละ แล้วก็บวก Morale มันอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้ใช้มากขึ้น แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีโอกาสมากแค่ไหนนะ ต้องดู part อื่นด้วยว่า part อื่นเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนนะครับ Speed Up เนี่ยผมเจอค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่าผมเล่นปลา ปลาเนี่ยจะมี skill Speed Up อยู่ประมาณ สองสาม skill นะครับ อ่ะ อยู่ประมาณ สอง skill ก็คือ Goldfish กับ Koi Goldfish เนี่ยจะทำการบวก speed ให้กับ Axie ของเรา ถ้า Axie ของเราโดนโจมตีนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าผมคาดเดาว่าตอนนี้ Axie Axie ของผมเนี่ยจะโดนตีประมาณ สี่ ทีก็คือ full combo ผมก็พยายามใส่การ์ดให้ Axie ของผมเนี่ยไม่ตาย แล้วก็ใส่เอ่อ Goldfish ไป หนึ่ง ใบ การโจมตี สี่ ใบนะก็จะเพิ่ม speed บวกให้ผม สี่ stack จะทำให้ Axie ของผมเนี่ยไวเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ตาหน้า Axie ของผมเนี่ยมีโอกาสได้ตีก่อน ส่วนอันหลังก็คืออันต่อมาก็คือ Koi การ์ดใบนี้ผมเลือกที่จะใช้กับ backline เพราะว่าเวลาเวลาเราเล่นปลา backline อย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสได้เจอกับ bird ค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะครับ แสดงว่าการที่เรามี speed เหนือกว่า bird ในตาใดตาหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสเยอะขึ้นในการชนะ bird นะครับ เพราะว่าส่วนตัว bird เนี่ยสังเกตได้ว่า bird เนี่ยจะไม่มีจะไม่มีการ์ด bird ใบไหนที่เพิ่ม speed นะ ก็คือจะมีแต่การ์ดปลากับการ์ดของ beast นะครับ สมมุติว่าตาหน้าเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าผมเนี่ยจะต้องเหลือ หนึ่งหนึ่ง กับ bird แน่นอน ผมก็เล่น Koi หนึ่งใบ แล้วก็พยายามทำให้ผมมี Energy เหลือในการ one shot bird ได้ในตาหน้าทำให้ Koi เนี่ยเป็นการ์ดใบที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับเอ่อ Aqua Backline นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Arco Arco นี่ก็เป็น Beast Card เนาะซึ่งเอ่อใบนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันจะบวก speed ให้กับ Axie ตัวนี้เมื่อโจมตี ถ้าสมมติว่าเราโจมตีสำเร็จเนี่ยจะทำการบวก speed เป็นเวลา สอง ตา ซึ่ง Beast เนี่ย speed ของมันคือเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด หรือเปล่า สามสิบเอ็ด หรือ สี่สิบเอ็ด น่าจะ สี่สิบเอ็ด ซึ่งมันพอๆกับ Reptile เดี๋ยวผมเปิดก่อนแป๊บนึง Beast กับ Reptile เนี่ย ถ้าเป็น pure เนี่ย มันจะทำการตีใกล้กันทั้ง สองตัว แล้ว Beast เนี่ยจะชนะ Reptile นะ แต่ว่าลองคิดสภาพว่าถ้า Reptile อีกฝั่งเนี่ยได้โจมตีก่อนเราด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้ Beast ของเราเนี่ยมีโอกาสตายได้ เพราะว่า Beast ของเราก็ไม่ได้มีเลือดเยอะ แสดงว่าการ์ดใบนี้ ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ Beast ของเราได้ตี Reptile อีกฝั่งก่อนทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ การ์ดใบนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหา Beast ที่สามารถชนะ Reptile ได้ มาถึง Debuff กันครับ อ่ะเดี๋ยว Debuff เดี๋ยวผมจะไล่เป็น Attack Down อะไรอย่างงี้ก่อนนะ Attack Down Speed Down แล้วก็ Morale Down นะ Attack Down เนี่ยก็คือเอ่อพวก Attack Up หรือ Attack Down เนี่ยมันก็ stack ได้ถูกไหม ในอย่างเช่น Bird เนี่ยก็จะมี สอง ใบก็คือ Apply Attack Down Attack ลบเนี่ย on target ก็คือถ้าสมมุติโจมตีตัวไหนมันก็จะลบ Attack ตัวนั้น Apply to Attack Down to this Axie Risky Feather เนี่ยก็คือเวลาเราใช้เนี่ยอ๋อการ์ดหางมันชื่อ The Last One เนาะเวลาเราใช้เนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปของ Axie ของเราเนี่ย ก็จะทำการลด damage ลง ซึ่งทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าในมุมมองของผมนะ ผมมองว่าเขาต้องการ balance ทำให้เอ่อการ์ด cost หนึ่งเนี่ยทำ damage ได้มากถึง ร้อยห้าสิบ แต่ว่าก็มี downside ก็คือจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยเอ่อมีความรุนแรงน้อยลง Bug Noise ก็เป็นการ์ดของ Bug Apply Attack ลบ to to target ก็คือถ้าเราตีตัวไหนตัวนั้นก็จะตีเบาลง แล้วก็การ์ดของ Reptile to Poison Target ก็คือถ้าสมมุติว่าถ้า target เนี่ยติดพิษอยู่แล้วเราใช้การ์ดใบนี้ตี target เนี่ย จะทำให้เอ่อเป้าหมายของเราเนี่ยตีเบาลงด้วยนะครับ อ่าต่อมาก็เป็นการลบ speed เนาะการลบ speed เนี่ย จะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอบ่อยอ่ะแต่อย่างการ์ดที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือ lagging การ์ด lagging เนี่ยก็จะเจออยู่ใน Terminator Reptile ถ้าใครยังไม่รู้จัก Terminator Terminator Reptile เนี่ย จะเป็น Reptile Backline ที่เป็นการผสมระหว่างการ์ด Reptile กับการ์ด Bug ทำให้เอ่อการชนะท้ายเกมเนี่ย ค่อนข้างลำบาก เพราะมันมี skill ทั้ง เพราะมันมี skill stun ทั้งหมด สอง skill แล้วก็มี skill ลบ speed skill นี้ แล้วก็มี skill ที่ทำให้ถ้าถ้าเรา debuff เนี่ยเราจะโดนโจมตีแรงขึ้น พูดง่ายๆก็คือมันเป็นฝันร้ายสำหรับการเล่น backline ที่เป็นเอ่อ Bird หรือ Aqua เพราะว่าเราจะมีโอกาสชนะไอ้ Terminator Reptile เนี่ยค่อนข้างยาก การ์ดใบนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของ Terminator Reptile เพราะว่าข้อของมันคือเป็น cost ศูนย์ซึ่ง cost ศูนย์เนี่ยมันก็ดีโดยโดยตัวของมันอยู่แล้ว แล้วก็ทำ damage สี่สิบ ต่อมาก็คือ Disarm ก็คือเป็นการ์ดของ Reptile นะครับ การ์ดใบนี้ผมก็เจอค่อนข้างบ่อยนะ ก็คือเอ่อเอฟเฟกเนี่ยทั้ง สาม ใบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันที่ stat แล้วก็ต่างกันที่เอ่อ part ของใบอ่าส่วนการ์ด Morale ลบเนี่ย อ่ามีอยู่ใบเดียวนะครับ ก็คือ Cupid Apply Morale ลบ to enemy for two round ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าการที่ Apply Morale ลบเนี่ย มันมีผลมากไหม แต่ความรู้สึกของผมก็เฉยๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการ์ดที่มัน Morale ใน พี วี พี มัน ไม่ได้มีความสำคัญขนาดเท่า speed อันนี้ในในมุมมองของผมนะ ในมุมมองของผมคนเดียวนะ ผมมองว่า speed เนี่ยสำคัญกว่า Morale หลายเท่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ์ด debuff อื่นๆนะ เดี๋ยวผมจะไล่แล้วก็อธิบายให้ฟัง Aroma การที่เอ่อ Axie เนี่ยมี Aroma เนี่ยจะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยไป Attack ตัวที่มี Aroma ก่อน ซึ่งการ์ดที่มี Aroma เนี่ยตอนนี้ในเกมนี้มีอยู่หนึ่งใบก็คือ Egg Bomb ก็คือเป็นไข่นะ ก็คือจะเป็นการ์ดเขา ก็คือถ้าสมมุติว่าเห็นนกตัวไหนที่มีที่มีไข่อยู่ติดอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเป็น Egg Bomb แน่นอนนะครับ ก็คือถ้าใช้การ์ดใบนี้ปุ๊บ จะทำการเพิ่ม Debuff Apply Aroma กับ Axie ตัวเนี้ยจนกว่าจะจบรอบ ต่อมาก็คือ Shield ก็คือ Axie ที่ได้รับผลของ Debuff อันเนี้ยจะไม่สามารถเข้า Last Stand ได้ ก็จะมีอยู่ สอง ใบนะครับ ก็คือเป็นการ์ดหางของปลา แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นการ์ดหางของนกด้วย ทั้ง สอง ใบเนี่ยจะทำการ apply Shield ให้กับ Target ก็คือถ้าการ์ดใบนี้โจมตีเป้าหมายสำเร็จเนี่ยจะทำการ apply debuff อันเนี้ยไปทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเข้า last stand ได้นะครับ ต่อมาก็คือ Fear Fear เนี่ย Axie ตัวที่ได้รับเอฟเฟกต์เนี้ยจะไม่สามารถโจมตีได้ ถามว่าโจมตีได้ไหมโจมตีได้นะ แต่ว่ามันจะโจมตีไม่โดน มีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด สาม ใบ Balloon Pop ก็คือเป็นการ์ดหลังเนาะ เป็นการ์ดหลังของ Bird ที่มีเป็นเป็นลูกโป่งสีแดง การ์ดบอลลูนเนี้ยเป็นการ์ด cost ศูนย์ที่ทำ damage สี่สิบ ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีสำเร็จเนี่ยจะทำให้ target เนี่ยติด fear หนึ่ง turn แต่ถ้าสมมุติว่า Axie ของเราเนี่ยโดนโจมตีในขณะที่การ์ดใบนี้ถูกเล่นในตานั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวที่เล่นการ์ดใบนี้หรือว่าตัวเราเนี่ยติด fear แทนนะครับ ก็เหมือนลูกโป่งระเบิดใกล้ๆหูเราอาจจะรู้สึกกลัวหรือตกใจใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าลูกโป่งเนี่ยเราไประเบิดที่ตัว Axie อีกฝั่งเนี่ยจะทำให้อีกฝั่งติด fear ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเข้าใจง่ายๆ ต่อมาก็คือการ์ดเขาของ Bug ก็คือ apply fear ก็คือ target ที่โดนโจมตีตัวนี้แล้วมีโล่อยู่เนี่ยจะติด fear การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ดีนะ ผมว่าก็โอเค การ์ดอีกใบหนึ่งก็คือ Cute Bunny จะจะติด fear ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยตี target สำเร็จแล้วก็เล่นการ์ดเป็น chain ไอ้ play in a chain ตอนนี้ผมผมจะอธิบายให้ฟังก็คือการ chain เนี่ยคือสมมติว่า Axie สามตัวเนี่ยมี Axie สองตัวที่ใช้การ์ดคลาสเดียวกัน จะทำให้เกิด chain เกิดขึ้น chain เนี่ยข้อดีของมันก็คือจะทำให้โล่เนี่ยได้มากขึ้น ถ้าสมมติว่าอย่างอันนี้ยกตัวอย่างของผมนะ ของผมเนี่ยเป็นปลาสองตัวข้างหลัง ถ้าสมมติว่าปลาสองตัวหลังของผมเนี่ยใช้การ์ดปลาเหมือนใช้การ์ดปลา ไม่ว่าจะเป็นการ์ดการ์ดปลาที่ต่างกันหรือเหมือนกันเนี่ย มันจะเกิด chain เกิดขึ้น พอเกิด chain เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้โล่ของทั้งสองตัวนี้เพิ่มมากขึ้น การ์ดใบนี้จะ apply fear สองตาก็ต่อเมื่อ play in a chain ถ้าสมมุติว่า backline ของผมเนี่ยใช้ Cute Bunny แล้วแล้วแถวกลางของผมใช้ Cute Bunny เหมือนกันเนี่ยทั้งสองการโจมตีนั้นจะทำการ apply fear เป็นเวลาสองตา อันนี้ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเรื่องเอ่อ chain แล้วก็เรื่องโล่มาพร้อมกันนะครับในวิดีโอหน้า หรือว่าถ้าเข้าใจแล้วหรือไม่เข้าใจยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ต่อมาก็คือ Fragile Fragile เนี่ยแปลว่าเปราะบางนะครับ ก็คือโล่เนี่ยจะได้รับ damage สองเท่าจากการโจมตีครั้งต่อไป ก็จะมีอยู่การ์ดใบเดียวนะครับ ก็คือ Spiky Wing จะทำการ apply Fragile เนี่ยกับ Target จนกว่าจะจบรอบนะครับ ก็คือเป็นการ์ด cost ศูนย์สำหรับผมเนี่ยมันก็เหมือนการ์ดเจาะเกราะเนาะก็เหมือนแบบว่าเราใช้การ์ดใบนี้แล้วก็ใช้การ์ดอะไรก็ได้อีกใบหนึ่งที่ทำให้ละลายเกราะอีกฝั่งได้ อย่างเช่นถ้าสมมติอีกฝั่งใช้ Pumpkin สองใบเงี้ย Pumpkin สองใบมันเอ่อโล่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ แล้วถ้าสมมติเราใช้การ์ดใบนี้ปุ๊บ การโจมตีครั้งเดียวเนี่ยก็คือถ้าสมมุติการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเราจะทำให้ damage เนี่ยคูณ สอง ใส่โล่ทำให้โล่เนี่ยแตกไวขึ้น ถ้าเราโจมตีสำเร็จเนี่ยจะทำให้อีกฝั่งติด Jinx เป็นเวลา สอง ตานะครับ ซึ่งผมมองว่า มันก็มันก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้นะ เพราะว่าอย่างเช่น Rim Double Nut เนี้ยมันจะมีมันจะมีการ์ดใบหนึ่งก็คือโลนินโลนินเนี่ยมันจะต้อง combo กับการ์ดอีก สอง ใบ เพื่อที่จะทำให้ การ์ดโลนินเนี่ยโอกาสโจมตีติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอถ้าสมมุติว่าตัวนั้นโดน Jinx เนี่ย มันจะทำให้ตัวนั้นน่ะไม่มีโอกาสตีติด critical ทำให้ การ์ดสองใบนี้สามารถเคาน์เตอร์เอ่อ Rim Beast ได้นะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีนะ ถ้าสมมุติเราจะเลือกมาใช้ Lethal เนี่ยก็เหมือนการทำ damage แบบถึงตายนะครับ ก็คือมีโอกาสทำให้ตายได้ หรือว่ามีโอกาสตายใกล้ตายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือการโจมตีครั้งต่อไปกับ Axie ที่มี Lethal เนี่ยจะเป็น Critical อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ใบเดียวในตอนนี้ก็คือเอ่อ Axie Kiss นะครับ เป็นการ์ดของ Beast ที่จะ apply Lethal ก็คือจะติด debuff Lethal เนี่ย กับ Axie อีกตัวหนึ่งถ้า Axie ตัวนี้เลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมมองว่าการ์ดใบนี้มีโอกาสได้ใช้ยากนะ เพราะว่าเพราะว่าอย่าง Beast เองเนี้ย Beast เป็นตัวที่เลือดน้อยอยู่แล้ว แล้วก็โดนโจมตีไม่กี่ทีเนี่ย ก็สามารถตายได้ใน one shot อยู่แล้วนะครับ ผมเลยมองว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่จะทำให้ Beast ของเราเนี่ยมีโอกาสต่ำเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเข้าใจไหมว่าถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเลือดมันจะอยู่ประมาณร้อยหนึ่งซึ่งเลือดเต็มของมันอยู่ประมาณ สามร้อย ใช่ไหมแสดงว่าเรา combo การ์ดประมาณ สาม ใบเนี่ยมันก็ตายแล้วนะ หรือว่าถ้าชัวร์ๆก็คือ สี่ ใบยังไง Beast ก็ตายนะครับทำให้การ์ดใบนี้ผมมองว่าโอกาสใช้เนี่ยน้อย แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถเอ่อบิวทำให้เรามีโอกาสใช้การ์ดใบนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็ยัง work นะถ้าถ้าคิดถ้าคิดบิวออกนะ ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออก เพราะว่า มันมันยังไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผม ต่อมาก็คือ Poison Poison เนี่ยจะสามารถ stack ได้นะครับอ่ะสมมติว่า plant ของผมเนี่ย เอ่อมี Poison ติด อยู่ ห้า ใช่ไหม ห้าคูณสองก็คือ สิบ แสดงว่าทุก action ที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยไม่ว่าอีกฝั่งตีหรือฝั่งผมตี หรือ Axie Backline ผมตีเนี่ย plant ของผมเนี่ยก็จะได้รับ สิบ damage สิบ damage สิบ damage ตามการ์ด action ที่เกิดขึ้นในเกมนะครับ การ์ดที่มีอยู่เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สาม ใบนะครับ ก็คือ Garage Worm ก็จะเป็นการ์ดเหมือนน้ำหนามอยู่ที่หลังของ bug นะครับ Garage Worm จะทำการ apply poison สอง Poison กับ Target นะครับ ถ้าเล่นเป็นห่วงโซ่กับ Axie อีกตัวหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกก็คือวิธีการเล่นเป็นห่วงโซ่ก็คือ ถ้าสมมติตัวกลางใช้ Garage Worm แล้วตัวหลังใช้ Cube Bunny จะเป็นการเล่นเป็นห่วงโซ่ก็คือการ play in a chain นะครับ ก็คือเล่นเป็นห่วงโซ่ ใช้การ์ดเป็นคลาสเดียวกันทำให้เกิด chain เกิดขึ้น การ์ดต่อมาก็คือเป็นการ์ดหางของ Plant นะครับ ก็คือ Yam ผมมองว่าเป็นการ์ดที่ดีสำหรับ Plant Tank นะครับ เพราะว่าก็คือถ้าสมมุติว่าการ์ดโจมการ์ดใบนี้ได้โจมตีจะทำการเอ่อ apply poison กับศัตรู หรือถ้าถ้า Axie ที่ใช้การ์ดใบนี้ถูกโจมตีอ่ะตัวที่โจมตี Axie ที่เล่นการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะโดน poison ตามจำนวนที่ attack นะครับ ถ้าสมมุติว่านกเนี้ย Bird Backline เนี่ยโจมตี Plant Plant Tank เนี่ยที่มี Yam อยู่เนี่ยสี่ใบ มันจะทำการเพิ่มสี่ stack ให้กับ Bird ที่โจมตี Plant นะครับ การ์ดต่อมา Grass Snake นะครับ ก็คือเป็นการ์ด cost ศูนย์ สิบ damage เกราะ ยี่สิบ ที่จะทำการ apply poison กับ target นะครับ poison เนี่ย apply ทีนึงก็คือสอง stack ผมเห็น top ladder เขาก็ใช้กันเนาะเป็น combo แบบทีมพิษ ต่อมาก็คือการ์ดหลับ การ์ดใบนี้มีประเด็นกับผมมาก การโจมตีครั้งต่อไปจะเอ่อหลีกเลี่ยงโล่ก็คือจะจะตีเจาะเกราะนั่นแหละพูดง่ายๆ ซึ่งตอนนี้มีอยู่หนึ่งใบเท่านั้นก็คือ Double Talk เป็นการ์ดของนก ที่ผมเคยโดนเนี่ย ผมเคยโดน Double Talk แล้วก็การ์ด ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ damage ของ Bird เนี่ย แล้วก็ Double Talk แล้วก็การ์ด ร้อยยี่สิบ damage ทำให้ Aqua ของผมเนี่ย ที่มีเกราะ ร้อยสี่สิบ เนี่ย โดนโจมตีจนตายไปเลย ก็คือการโจมตีไอไอ Double Talk เนี่ย มันคือโจมตีปุ๊บ การโจมตีที่ Double Talk ใช้โจมตีเนี่ย มันเจาะเกราะเข้าไปเลย แล้วการโจมตีครั้งต่อไปก็ apply sleep ก็ทำการเจาะเกราะ เล่นอย่างเงี้ยซ้ำสองรอบทำให้ผมมองว่าการ์ดใบนี้มันอาจจะ bug อยู่หรือเปล่า เพราะว่ามัน apply sleep to to target เนี่ย ผมเลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย การโจมตีที่ที่โจมตีครั้งแรกโดยที่ใช้ Double Talk เนี่ย ไม่ควรเจาะเกราะได้ แต่ว่าการ์ดใบต่อไปเนี่ยเจาะได้ถูกแล้ว ผมเลยมองว่าการ์ดใบนี้ยังโกงอยู่นะ เพราะผมโดนมาทีนึงแล้วผมร้องเลย ผมพูดจริงๆ ผมรู้สึกแบบการ์ดใบนี้มันโกงไปนะ เพราะอย่างเช่นแบบเราเราใช้สี่ใบเนี่ยเพื่อฆ่าตัวหนึ่งตัวได้ ไม่ว่าจะเกราะเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะเกราะเท่าไหร่ เราใส่เราสามารถใช้การ์ดสี่ใบเนี่ยเพื่อฆ่า Axie หนึ่งตัวได้ มันมันมันบ้าปะล่ะ มันแบบเพี้ยมันโกงไปอะเอฟเฟกต่อมาก็คือ Stench นะครับ ก็คือมันจะถูกข้ามในการโจมตีครั้งต่อไป monster เนี่ยจะใช้การ์ดใบนี้แล้วก็จะไปโจมตีตัวข้างหลังหลังเราเนาะ อ่ะ ก็จะมีอยู่แค่สองใบนี้นะครับ การ์ดสองใบนี้ผมมองว่า debuff อันนี้มันมันไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครสามารถหาทีม comp ที่สามารถใช้การ์ดสองใบนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าถ้าถ้าแบบว่า แต่ว่าผมมองว่ามันเปลืองมันเปลืองเกินไปที่จะ เอ่อหาการ์ดมา play around การ์ดสองใบนี้ยังมีการ์ดใบอื่นที่มีประโยชน์มากกว่านี้เยอะนะครับ ต่อมา debuff อันสุดท้ายที่เราจะเจอกันค่อนข้างบ่อยใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะครับ ก็คือ stun ถ้าสมมุติว่าเราติดการโจมตีครั้งต่อไปของเราจะพลาด แล้วก็การโจมตีครั้งครั้งต่อไปที่เราโดนเนี่ยจะทำการทะลุเจาะเกราะสำหรับใครที่สนใจก็กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เออผมมี Discord ด้วยนะ Discord ก็อยู่ในลิงก์ description นะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรก็ตามที่อยากให้ผมตอบเออเร็วกว่าในคอมเมนต์หรือว่าอยากคุยยาวๆ อยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย สามารถเข้าไปที่ Discord นะครับ แล้วก็หน้าหน้า Welcome เนี่ยมันจะมีให้ติ๊กว่าเป็น Subscriber ก็กดติ๊ก Emotion นะครับ แล้วมันก็จะทำการเพิ่ม role แล้วก็ทำให้เราเห็นห้องอื่นๆได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ